ทรงสละราชสมบัติขัตติยราช แรมนิเวศเสด็จประพาสนิราชถิ่น มอบพระราชภาระพระธรณินทร์ นครินทร์คันลองผ่องลำเภา
เอกสารการซื้อขายของเจ้าของบ้านพักชาวอังกฤษคือหลักฐานสำคัญที่แสดงว่าครั้งหนึ่งที่นี่คือพระตำหนักเวนคอร์ตที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยประทับ และภายหลังจากทรงย้ายออก พระตำหนักแห่งนี้ถูกซื้อขายเปลี่ยนมือหลายครั้ง จนกระทั่งทุกวันนี้ที่นี่เป็นบ้านพักส่วนบุคคลของชาวอังกฤษ
Well, um, fortunately, um, a lot of the history of the house has been kept by previous owners, and uh, a big uh, bundle of documents uh, called the deeds, the legal documents, have been kept by various lawyers uh, that have represented the owners of the house over the years. So we're fortunate to have um, a very large amount of paperwork, some of which is um, relating obviously to the ownership uh, of Vane Court when it was owned by the King. Um, and we have various documents signed by the King, which uh, is a terrific archive um, for the property.
ความทรงจำของหญิงชราชาวอังกฤษวัยแปดสิบเก้า
Now,
ปี
nobody knows just right, you know, and all beautifully arranged.
บอกเล่า พระจริยวัตรของพระมหา กษัตริย์สยามเมื่อคราวประทับอยู่ที่พระตำหนักเวนคอร์ตในเมืองบิดเดนเดนได้อย่างแจ่มชัด
And along came... Well, I, all I remember is this little figure. He just, he just walked very neatly and tidily in front, and the very lad-, the two ladies were very neatly and tidily behind him. You know, that's it. Two ladies and gentlemen. And that's, I can remember seeing them very distinctly.
เมื่ออังกฤษเข้าสู่สงครามในสงครามโลกครั้งที่สองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นเหตุให้ต้องย้ายที่ประทับหลายครั้งเพื่อความปลอดภัย และในที่สุดได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณพระตำหนักคอมตันเฮาส์ซึ่งขณะนั้นพระอาการประชวรโรคพระหทัยกำเริบหนักขึ้น